สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ วันนี้เรามาทำข้าวผัดง่ายๆกันค่ะ ก็จะมีข้าวนะคะ หอมหัวใหญ่ซอยค่ะ หั่นลูกเต๋านะคะ ไข่ไก่2ฟอง มะเขือเครือค่ะ เราใช้มะเขือเครือที่เขาใช้ตำส้มตำที่อร่อยอร่อยนะคะ ผัก เราใช้ผักกาดเขียวนะคะ เก็บมาจากบ้าน คุณอาเก็บให้ กับผักชีค่ะ รวมกัน ผัดแบบบ้านๆค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ น้ำมันพืชลงเล็กน้อยนะคะ น้ำมันพืชก่อน เล็กน้อยหรือเปล่าคะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็ใส่นี่เลยค่ะ กระทะยังไม่ร้อนเลย มะเขือเทศลงไปแล้วค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ลงไปก่อนไม่เป็นไรค่ะ อยากลงไปเลย มะเขือเทศ เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันค่ะ เขาก็เลยโดนเราจับลงไปด้วย ผัดให้หอมนะคะ ไม่ได้สอนทำนะคะ มาเล่าให้ฟังค่ะ ว่าเราผัดข้าวผัดให้พ่อแบบนี้ นี่คือมะเขือเทศนะคะ มะเขือเครือค่ะ เป็นมะเขือเทศชนิดหนึ่งค่ะ แต่เป็นพันธุ์ลูกเล็กค่ะ ที่บ้านเราเรียกมะเขือเครือค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ลูกเล็กกว่านี้ค่ะ แต่เราไม่เข้าใจว่าทำไมมะเขือเครือตัวนี้มันลูกใหญ่ ลูกใหญ่กว่าลูกเล็กที่เคยเห็นค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ผัดให้หอม หอมแล้วใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่ของเรา2ฟองนะคะ เราอยากให้ไข่เป็นชิ้นๆนะคะ ไม่อยากให้มันเละเทะค่ะ บางคนเขาทำแบบนี้นะคะ บางคนปึ๊บแต่เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นมะเขือเทศลงไปเลยนะคะ มะเขือเครือค่ะ นี่นะคะ จากนั้นใส่ผักลงไปค่ะ ใส่ผักเยอะๆค่ะ เราหั่นผักเป็นชิ้นเล็กๆเพราะว่า คุณพ่อไม่มีฟันค่ะ แอบนินทากัน จากนั้นเราก็ปรุงรสค่ะตามใจชอบ ตัวนี้เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ อันนี้น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปมองไม่เห็นนะคะ เราชอบหวานเล็กน้อยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป นี่ค่ะ ใส่แค่นี้ค่ะ อ๋อ เราใส่ซีอิ๊วขาวลงไปด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำปลา น้ำตาลทรายค่ะ เสร็จเรียบร้อยใส่ข้าวลงไปค่ะ ใส่ข้าวกันนะคะ นี่ เราใส่ไข่อย่างเดียวนะคะ ข้าวผัดไข่ค่ะ ข้าวผัดไข่ หอมหอม เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวผัด เมนูสุขภาพเพื่อคุณพ่อในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันค่ะ เสิร์ฟค่ะ จุกๆเลยค่ะสองพ่อลูก ถูกปากคุณพ่อแน่นอน ไม่แน่ใจนะ คุยไว้ก่อน ถูกปากแน่ๆ เราทำอะไร ให้พ่อทานพ่อถูกปากหมด ไม่ถูกปากจะถูกตรงไหนคะ <laughs> สองคนทานหมดไหมคะ ไม่น่าหมดค่ะ แต่ว่าเราใช้ข้าวที่เหลือจากหุงเมื่อเช้านี้นะคะ เป็นข้าวหอมมะลิผสมข้าวหอมมะลิไรเบอรี่ค่ะ ข้าวสารธรรมดา ข้าวสารมะลิขาวนะคะ กับไรเบอรี่ผสมกัน หุงเสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวผัดของเราค่ะ ข้าวผัดไข่ของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ วันนี้กินดีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เราอยากเอาออกมาดูข้างนอกค่ะ เพราะว่าสีมันจะสวยกว่าที่เราทำในบ้านนะคะ สีในบ้านมันไม่ธรรมชาติ เพราะว่าเราทำตอนมืดๆแล้วในห้องนี่ค่ะ สีสันที่แท้จริงเป็นแบบนี้ค่ะ